สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอบอุ่นมากจริงๆเอ๋น้ำตาซึมเผยความรู้สึกหมั้นแฟนหนุ่มไม่เคยคิดจะเกิดขึ้นกับเราขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอีกคนในวงการบันเทิงสำหรับเอมิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวได้ประกาศข่าวดีผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเตรียมเข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มนอกวงการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ถือฤกษ์ดีเอมิราจูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีหมั้นพร้อมเผยภาพบรรยากาศในพิธีหมั้นแม้จัดเป็นงานเล็กๆและเชิญแค่พี่ๆและญาติๆที่สนิทมาร่วมงานเท่านั้นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจนว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเอมิราถึงกับกลั้นน้ำตาของความดีใจไม่ไหวร้องไห้ออกมาจากนั้นเอมิราเผยความรู้สึกหลังเข้าพิธีหมั้นแฟนหนุ่มว่าเป็นพิธีหมั้นที่อบอุ่นมากจริงๆค่ะไม่เคยคิดว่าครั้งหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับเราขอบคุณพี่เก่งทนายเก่งนฤบดินทราศรีศิวาราพี่ปุ๊กลางงานมาเพื่อเอาแหวนมั่นมาให้น้องพี่ชายพี่สาวสองคนที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยนอกจากคำว่าอยากเห็นน้องรวยและเข้มแข็งพี่แหม่มแหม่มทิพรดาช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุดก็มีพี่คนนี้คอย support เอางานมาให้ทำบ้างละเอาเงินยัดใส่มือบ้างละเป็นผู้หญิงที่เก่งมากหนูเอาพี่แหม่มเป็นแบบอย่างมาโดยตลอดอีกคนพี่วีปัทวีบงกฎพรและพี่ตีซึ่งพี่วีและพี่ตีก็อยู่ในทุกช่วงเวลาชีวิตของเอเอเล่าทุกอย่างในชีวิตให้พี่วีฟังมาโดยตลอดพี่วีเป็นอาจารย์สอนทำเล็บทำผมให้เออยากเห็นเอมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดที่อยู่ด้วยกันโดยเอร้องไห้ใส่บ้างละพูดตลกลามกใส่บ้างละอยู่ทุกๆช่วงจริงๆถ้ามีคนมาพูดถึงเอไม่ดีไม่ถูกพี่วีจะปกป้องเอตลอดเพราะพี่วีรู้ทุกเรื่องของเอเขียนไปอมยิ้มไปน้ำตาซึมไปและอีกคนปุ๊บปั๊บมีแต่คนบอกเอสู้ๆนะมีแค่ปุ๊บปั๊บนี่แหละที่ถามว่าไหวไหมไม่ไหวกอดได้นะรักแหละเอาไว้พูดตอนงานแต่งดีกว่าเนอะเมื่อคืนก็พูดความในใจให้กันฟังไปหมดแล้วแหละขอบคุณญาติฝั่งปุ๊บญาติฝั่งเอตายายแม่นาป้าทุกคนเลยนะคะที่มาร่วมอวยพรเอกับปุ๊บในวันนี้เอมีความสุขมากจริงๆค่ะอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ